สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองดีมกายวอนแท็กเก้นทาเก้นเนาะ จะเปลี่ยนกลายเป็นวอนเต็ดและถ้าวอนเต็ดเนี่ยมันจะง่ายกว่าเนาะไม่ต้องพูดง่างๆเนาะ ผมเนี่ยจะมาอาสาทำให้ดูครับว่าวิธีเนี่ยจะทำตัวนี้เนี่ยทำยังไงนะคะเป็นโจทาโร่เลยเห็นไหม วิธีทำโจทาโร่เนี่ยและเอฟเฟกต์เนี่ยมันไม่เหมือนอันอื่นๆนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเป็นสีทองเนาะเดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ยเห็นเอฟเฟกต์สีทองไหมเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเนี่ยทองทองอ่ะ นั่นแหละคือมันเหมือนสื่อว่าหายากแล้วอ่ะ เนื้อสีเนื้อเนื้อทองทองอ่ะนั่นแหละ ก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือ วิธีที่จะได้ตัวนี้มันยากอยู่นะ ยากอยู่นะ ผมเตือนว่ายากอยู่นะ อันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเซิร์ฟส่วนตัวแล้วก็เชิญเพื่อนมานะ แต่เซิร์ฟเนี้ยมันเป็นเซิร์ฟส่วนรวมมาแหละ แต่ผมเข้ามาแล้วก็เล่นนานหน่อยนะ แล้วก็ เอ่อ ก็เหลือแค่นี้ คือผมอะกะว่าจะทำเป็น ดีโอเออสตาร์พิกตินัมร่างวิญญาณเนาะ แต่ไอดีโอชาแต่ไอชาโดดีโอผมไม่รู้นะว่าทำยังไง แต่ตัวนี้ผมรู้แล้ว คือให้ทุกคนเนี่ย เอาสตาร์เพกตินัมมาเนาะแน่นอนต้องใช้สตาร์เพกตินัมแล้วก็เอามาฆ่าดีโอครับ เนี่ยดีโอมันจะเกิดอยู่แถวๆเนี้ย มันจะเกิดอยู่กลางเมืองอะ่ะ เนี่ยมันยืนตรงนี้ หรือเปล่า หรือมันยืนตรงนี้วะ ช่างมันอะจำไม่ได้ เนี่ยคนที่ใช้สตาร์เพกตินัมธรรมดาเนี่ยจะกลายเป็นตัวนี้แทนเนาะ แต่คุณต้องใช้ The World เท่านั้น แล้วก็เอามาใส่ตัวนี้ มันก็จะได้เป็นตัวนี้เลยเนาะ ง่ายๆ เฮ้ย ผมก็โง่เนาะ <laughs> คือสิ่งที่ผมจะบอกเนี่ยก็คือ อะไรเนี่ย ไดอาโวโล ฮ่าฮ่าตลกจังเลย สิ่งที่ผมจะบอกเนี่ยคือ ทุกคนเนี่ยต้องได้เห็ดเท่านั้นเนาะ ถ้าทุกคนได้เห็ดแล้วเนี่ย เอามากินเนี่ย มันจะได้ตัวนี้ หรือโอกาส หรือมันจะไม่มีโอกาสได้ตัวนี้เลย มันมีโอกาสแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเปลี่ยนร่างเท่านั้นอะ แต่ผมโดนเปลี่ยนร่างอะ คือผมไม่รู้นะว่ามันกินได้ ผมก็เลยเอามากินดู แล้วมันก็กลายเป็นตัวเนี้ย <laughs> มันบังเอิญขนาดไหนอะคุณผู้ชม บังเอิญขนาดนั้น คือผมก็งงอยู่นะวิธีทำโจทาโร่มันทำไง ผมกะว่าจะไป search ดูแต่ไม่ search แม่งทำเลย คือตอนแรกผมจะเอามาทำเป็นตัวแบบ ดีโอร่างวิญญาณเนาะ แต่ไม่มีโอกาสอะ มันแบบมันยากมากเลย ผมต้องฆ่าดีโอเป็นคนสุดท้ายด้วยอ้ว ไอ้เพื่อนเชีย สเตอร์เพอร์เชอร์เซอร์เวอร์ เดี๋ยวเรามาดูท่าแต่ละท่ากันเลยดีกว่าเนาะ ท่าแรก ท่าที่สองเนาะก็จะเป็นท่าต่อยอย่างนี้เลย ท่าที่สามก็จะเป็นท่ายิง เป็นท่ายิงอ่ะ เอ้าไม่โดน ยิงแต่ยิงไม่โดนกำ ไอ้ท่าเนี้ยต้องให้คนนึงมาต่อยเว้ย เนี่ย คนต่อยมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ คือมันต่อยเองนะ <laughs> ผมไม่เกี่ยว แล้วก็เอิ่ม ท่ายิงเนาะ เดี๋ยวจะแสดงให้ดู หยุดเวลาก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs>
คนพิรุธ เจ้าหน้าที่เป็นคนหัวลุกเลยวิ่งก่อนดีกว่า
Headshot นี่ครับ โดนยิง โอ้ โดนยิงก็เลี้ยวแรงไม่มีเลย
คุณผู้ชมกลับมาช่วงหน้า
อันนี้จะเป็นทุบเนาะ
ของแม่กับลูกสาววัย สิบหก ปีคู่หนึ่งที่ต้องร้องขอความ
ก็ถ้าจะมีเท่านี้แหละ เดี๋ยวผมจะขอใช้ท่าไม้ตายหน่อยนะ
ถูกพ่อเลี้ยงข่มขืนมาตั้งแต่ สิบเอ็ด ขวบ ห้าปีเต็มๆน้องไม่เคยบอกใคร แม่มารู้เพราะเห็นคลิปในมือถือ
โคตรเท่
ติดตามรายละเอียดในช่วงหน้าค่ะ
ต่อยมันเลยไอ้หนุ่ม มูรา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 โคตรเสียง เยอะเลยเยอะเลย อู้อย่างเท่อะคุณผู้ชม โดนไข่ ถ้ามันโดนไข่จะฮามาก ซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนาะคุณผู้ชม โอ้โหอย่างเท่อะคุณผู้ชม คิดดูดิ แต่สิ่งที่มันยาก มันยากตรงไหนรู้ไหม มันยากไอ้ตรงที่ว่าเราอ่ะจะต้องทำให้ Star Platinum เป็น The World ในการ เอ่อ ฆ่า ฆ่า เอ่อ ฆ่าไอ้ตัวอะไรวะ ดีโอเป็นคนสุดท้าย แนะนำเซิร์ฟส่วนตัว อันนี้แนะนำนะ เซิร์ฟส่วนตัว เสียยี่สิบ Robux เอาไหม โอ้ย ตังหมด ตังฉันหมด ซึ่งอีอันเนี้ย ถ้าเราอ่ะ กดไอ้ตรงคำว่า M E A N นะ แล้วก็มากดตรง แล้วเราจะต้องเช็คดูว่าเรามีตังค์เท่าไหร่ ถ้าเรามีสองพันอ่ะ เราก็เอาไปแลกกับอันนี้ เอาไปแลกกับอันนี้ก็จะได้ coin มา แล้วพอเวลาได้ coin ก็มาคุยกับไอ้ตัวนี้เพื่อเป็นการซื้อหมวก กดเย็ดไป แล้วมันจะบอกว่า coin หรือ Robux ถ้า Robux เนี่ยมันจะเสียห้าสิบ Robux เลยเนาะ ขอแนะนำ coin ถ้าเป็น coin เนี่ยจะเสียแค่ coin เดียว นายต้องใช้ coin เพื่อที่จะซื้อหมวกนะ มันจะสุ่มหมวกเนาะ ผมพยายามอยากจะได้หมวกโจทาโร่มากเลยแต่ไม่ได้อะโอ้อยากได้มากเลยอะหมวกโจทาโร่อะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวต่อไปผมจะรอบอสเกิดละกัน Hey hello hi yes this kid's um, to be some ช่างแม่ง yeah นายช่วยจัดการเขาให้หน่อยนะ บ๊ายบาย ลาตรีสวัสดิ์ เออ die you find him find him พูดผิด ไอผู้ชายที่ฉันพูดไปอะตายยัง มันเป็นผู้ชายที่ตัวระเบิดอะไอที่มันระเบิดได้อะ ถ้าทุกคนออกจากแบบนี้เนี่ย แล้วเดี๋ยวผมคนเดียวผมก็ไม่ว่าหรอกนะ เพราะว่าผมต้องการอยู่เล่นเซิร์ฟส่วนตัวอยู่แล้ว อูเร โอ้ย What is mail guy ตามมีมา ก็นี่ไงเนี่ยเมลกายเนี่ยเมลเนี่ยเนี่ยเมลกายเนี่ยเมลกายเนี่ยฮะ เอาไอเชี่ยนี่ อ้ว ไอเชี่ยนี่ มานี่ อู อู โดนลุมเลย <laughs> คือไอไอเสื้อแดงมันเป็นเพื่อนผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาคือคนไทยหรือคนอังกฤษ แกนะแก สปีรันเข้าไปหา โดนต่อยมูดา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 มูอ่าไม่ทันหายใจไม่ออกตายเอื้อ อ่ะฟังเสียงดู เรือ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  เสียง เฮ้ยเสียงใครวะเฮ้ย ปวดหัวเลยกู ต่อยแม่ง ตูม ไม่ต้ององค์ไม่ต้องอ่านแม่งแล้วเดี๋ยวกูจัดการเอง พี่น้อง นายคิดจะทำอะไรน่ะ นายไม่เข้าใจฉันเลยหรือไงฮะ ก็กูบอกว่าเมลกายมันอยู่ตรงนั้นต่อยแม่ง
โกโก้พายพายนุ่มๆ อร่อย
ทะเลาะเรื่องอีเมลเนี่ยอะไรสัตว์ เอาตาย ลาก่อนไอ้หนุ่ม
กาแฟรสเข้มข้น
ไว้น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย
ด่วนข่าวเที่ยงในช่วงนี้ครับคุณผู้ชม เหตุการณ์ที่ สะเทือนใจแล้วก็สลดใจสำหรับคนที่เป็นหัวอก
โอริโอเกิดมาแล้วเอา
เจอลูกสาว
นี่นะครับดีโอมันจะมายืนตรงนี้เลยเนาะ
ละเมิดทางเพศเอ่อเมื่อสามวันที่แล้วเนี่ยมีคุณแม่
ให้เราไปรับ quest ไอ้ นี่นะครับ
นะครับเขาพาลูกสาว
เฮล yes
วัยสิบหกปีเนี่ย
ดีโอ yes
มาร้องกับทางมูลนิธิปวีนานะฮะว่าลูกสาวของเธอเนี่ยถูกพ่อเลี้ยงล่วงละเมิดทางเพศฮะ
โอเค เลน
คือล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยเป็นเวลา
ให้กูจัดการเองเหรอ
ห้าปีเต็มๆลูกสาวไม่กล้าปิดปากเพราะว่าพ่อเลี้ยงเนี่ย
ได้เลย
สั่งกำชับว่าถ้าบอกเรื่องนี้ออกมาเขาจะถูกฆ่าฆ่าตาย
โอ๊ย
แต่สุดท้ายความมันแตกนะฮะเพราะว่า
นี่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 
แม่เนี่ยไปเจอคลิปในโทรศัพท์ของลูกสาว
เฮ้
ก็สั่งเลย
ย วูเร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 อ้าว
โอ้ สะเทือนใจมากๆเลยนะอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวันที่แจ้งความ สภ.พรหมพิรามนะครับเป็นอ่าคุณเอ๋เนี่ยคุณเอ๋เป็นแม่ของอ่าน้องอ่าใช้นามสมมติว่าน้องน้องแอมแล้วกันน้องแอมวัยสิบหกปีเนี่ยนะฮะ
อืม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 อื
มาแจ้งความเอาไว้แล้วกับทางตำรวจสภ.
ม
พรหมพิรามว่าถูกพ่อ
ปล่อยให้กูตายเถอะเพื่อน
ในเอกตอนนี้เนี่ยปัจจุบัน
ชีวิตกูมันลำบากลำบาก
อายุสามสิบสี่ฮะ
ไม่มีมึงนี่ลำบากลำบากกูตายจริงด้วย
แต่ข่มขืนมาตลอดระยะเวลาห้าปีเต็มๆตั้งแต่วันที่สิบหกเขาอายุสิบห้า
เอาเพื่อนค้างเหรอ
คือห้าปีเต็มๆที่ มันเหมือนนรกลงดินนะฮะนรกบนดินนะสำหรับคุณเอกเอง
น้องโดนกระทำมาห้าปี
ครับ
ไม่กล้าบอกใครเลย
ไม่กล้าเห็นบอกว่าครั้งล่าสุดที่ถูกพ่อเลี้ยงกระทำเนี่ยก็คือเนี่ยแหละฮะสิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
เอาเพื่อนผมค้างเหรอคุณผู้ชม
สาเหตุก็คือแม่เนี่ยแหละฮะไปเจอคลิปลูกสาวเนี่ยถูกข่มขืนที่โทรศัพท์มือถือวันที่ยี่สิบ
มู
รู้มาก่อนเลยนะฮะว่าถูก
รู
พ่อเลี้ยงเนี่ยกระทำแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
อิว เออเอ
ถ่ายเอาไว้ทุกครั้งที่ล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวของเธอด้วย
อ เพื่อนไม่ช่วยเลยอะ ง่ายๆคือเพื่อนไม่ช่วยเลย
เจ็บใจมากๆเลยนะครับ
อู
ไม่กล้าปิดปากลูกสาวยอมรับกันตามตรงจริงๆคือแม่แม่จ๋าหนูไม่กล้าบอกเพราะพ่อเลี้ยงเนี่ยในเอกเนี่ย
รู นี่นี่เออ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 ปล่อยให้มันต่อยเราก่อนเนาะ
เขาจะฆ่าหนูบอกแบบนี้ทุกคืนตั้งแต่เด็ก
แล้วก็เสกมาแล้วก็ตุ๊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 ต่อยกันอย่างเงี้ยแหละสนุกดี
ก็คือเขียนกระเป๋าสตางค์ ทางคุณแม่ก็เลยพาออกไปแจ้งความเลยนะฮะ
เอ้า
ทั้งที่สภ.พรหมพิรามแล้วก็มาที่
เอือเจ็บไหม
อ่ามูลนิธิปวีนาเพื่อเด็กและสตรีเนี่ยแหละครับ
เจ็บโคตรเลย
มาอัพความคืบหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบสองธันวาคมเนี่ยเขารวบรวมหลักฐานแล้วครับ
กูก็ตกใจใครซาวารุโตวะ
ไปจับกุมตัวในเอกออกหมายจับแล้วก็จับกุมตัวในเอกได้เลยนะฮะคือในข้อหากระทำการอนาจารเด็กอายุต่ำกว่า
อืม
สิบสาม ปีและก็ต่ำกว่าสิบห้า
ไม่ไม่ไม่นายไม่ต้องมาทำฉันอย่างนี้
ปีนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้นายเอกถูกจับแล้วนะครับแล้วก็ต้องจำนวนด้วยหลักฐานนะคือคลิปมันเยอะมาก
มึงไม่ต้องมาแตะตัวกูไอ้หนุ่ม ตายซะนี่คือคำสั่ง
ในโทรศัพท์มือถือ ตอนนี้ถูกดำเนินคดีส่งฝากขังเรียบร้อยแล้วนะฮะตำรวจเขาคัดค้านประกันตัวด้วยเพราะว่า
นรก ส่งแกมาใช่ไหม มาฆ่าคนอื่นมั่วๆอย่างนี้มันไม่ดีเลยนะ
มันเป็นคดีที่ สะเทือนใจจริงๆ
เรือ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 
โทรศัพท์มือถือของน้อง
ลาก่อน
สงสารไม่นานนะว่ากระทำอะไรกับ
ครับ
อ้าวชิบหายแล้วกู
ลูกสาวบ้างก็ยังดีที่ว่าทันทีที่เห็นปุ๊บคุณแม่ก็รีบนิ่งนอนใจ
ครับ
พาลูก
ชั่ว
มาถามลูกสาวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่น้องเก็บเรื่องนี้มานานกว่าห้าปีเต็ม
อืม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  อ้วเพื่อนเวนเพื่อนเวนไอ้เพื่อนเวน
ครับ
ทำตัว
อุร อุร อู้เชิงไปที โอ้โห อืม อืมต่อยมาเลยไอ้หนุ่ม นั่นแหละดีมาก จะตายแล้ว ชีวิตของเรามันก็สั้นเท่านี้แหละ เกิดแก่เจ็บตายอะเนาะ ไม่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  <laughs> ต่อยใส่เพื่อน
ว่าบอกใครไม่ได้บอกใครไม่ได้
เออเออเออ นี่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 โอ้
นะคะ
เออ
ที่บุรีรัมย์มีพ่อค้ายาค่ะ
เออ เพื่อนค้างแล้วสัตว์นี่
นอนขายยาบ้าอยู่ในบ้านพักแล้ว
เฮ้ยเพื่อนของเราได้สตาร์ว่ะ สตาร์อะไรวะโอ้ มึงจะฆ่ากูหรือไง ซึ่งคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะคะเพราะว่ามันอดไม่ได้จริงๆว่ะคุณผู้ชม อี ดูดีดูดีพ่องอ่ะ อูเรือ อือนี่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  เอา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 อะไรวะอะไรวะ วัดมึงมาไงเนี่ย โอ้โอ้เพื่อนช่วยว่ะโอ้ thank you thank you เดี๋ยวจะพาไปสู่สุคติให้ เอืออาอาอืออืออา เฮ้ยผมก็จะตายแล้วสตาร์พระเชอร์ เอือ เอือ
ก็โดนสิคะ หัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดตำรวจ
เวลาไอดีโอมันเกิดมาเมื่อไหร่นะอีเหี้ยนี่มึงมาทุกทีเท่าที่ผมสังเกตดูอะมันออกจากเกมแล้วนะแต่มันกลับมาตอนที่ดีโอกลับมา
วางแผนล่อซื้อยาบ้าแล้วหนึ่ง พ่อค้ายารายนี้ชื่อในหมีค่ะชัชกรบุญตาธรรมอายุสามสิบแปด
เสียงโคตรแหลม
จับในบ้านพักตามที่เจ้าตัว
จั๊วไม่โดน
จับตอนที่กำลัง
เรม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 เร ฮูเร
ที่หมีค่ะ ผู้
อืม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 
ทำสูตร
อูเร
ก็เป็นอย่างนี้โดนจับกุมดำเนินคดีมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
นี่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 ไงเพื่อนโอ้ยเจ็บ
ปฏิเสธรับสารภาพ แล้วพอครั้งล่าสุดนะเจ้าตัวหากินค้าขวดตำรวจจับแล้ว
นี่ไง นี่ไง นี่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 
แต่ยังวิ่งออกไปไม่ทันพ้นประตูที่ลำปางค่ะ
ผมกำลังดูข่าวอยู่นะคุณผู้ชมอาจจะไม่อาจจะเหม่อลอยนิดนึง
ส่งตำรวจโรงพักศรีสตึกดำเนิน
นี่นี่นี่
ข้อหาจำหน่ายและเสพยา
เอาเอาเพื่อนตูนี่หว่าขอโทษ
เพราะว่าแม่ร้อน
แมน
ก็เลยเปิดมาขาย
เอาแมนเอา
ท้าทายเรียบร้อยตำรวจเขาก็จัดให้ไงนะฮะมาถึงแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะเกิดขึ้นแถวพุทธมณฑลสายหนึ่งฮะ
ต่อยไม่โดน
รถเก๋งเนี่ยเขาเสียหลักไปพุ่งชนร้านยา
ช่วยช่วยกันหน่อย
ยาเนี่ยไปชนคน
อยากได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่ใช่เหรอเอื้อเจ็บ
ต้องการผู้ชมเกิดเหตุการณ์เนี่ยตั้งแต่ วันที่
โอ้ยลืมเสียงนี่ออกมา ยิงไปไม่โดนอีก ดีมากเพื่อน
รถเก๋ง
นี่เลยรักมากเลย เพื่อนขโมย เพื่อนขโมยของกู
เลยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณถนน
เดี๋ยวผมไปแถวๆบ้านนี้ก่อนนะอาจจะมีอะไรให้เก็บอย่างธนูอะเนาะ
คันนี้คือรถเก๋งวีออสสีขาว
เฮ้ยมีแค่อันเดียวเองเหรอ
หน้าเนี่ยพังยับเยินนะฮะแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งถูกชนนะร้านยาที่เหลือ
เอือ
คนที่ขับรถเก๋งชื่อว่านายพงษ์ปวี พงศ์ศรีรันอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับบาดเจ็บที่ขาติดอยู่คอนโซลต้องใช้เครื่องตัดถ่างช่วยเหลือออกมาแต่
กวน มาเร็วมาเร็ว
ลูกสาวนะของนายพงษ์ปวี
เรือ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 อ่ะ
อายุ หกขวบนะครับติดอยู่ในรถพ่วงมีบาดแผลตามร่างกายที่สำคัญ
นี่ไง
ตอนนี้จังหวะที่นำตัว
yes yes sir yes sir โอ้โอ้
ส่งโรงพยาบาล เอาไว้ได้แต่ทีนี้
ต่อยกูมาสิอีหนุ่ม
ห่างกันไปสักประมาณหนึ่งเมตร
เฮ้ยบอสฉลาด
ไปเจอศพ
บอสไม่ฉลาดมาก
ผู้เสียชีวิตนะครับนางสาวมัทรส
กูคิดว่ามันจะโง่ต่อยกู
เสีย
ซะที่ไหน
ภาพสวมเสื้อยืด
เอาเพื่อนตาย
เกงยีนขายาวบาดแผลเนี่ยกะโหลกศีรษะเปิดเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะครับตำรวจก็เลยต้องมีการ
เรือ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 ดูมันต่อยกัน
ไว้นอน ชั่วคราวไว้ก่อนตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
นี่ไงอ้ว
แล้วตำรวจก็นี่นะฮะ
นี่ไง
เพชรเกษมจุดเกิดเหตุเนี่ยเธอยอมรับว่าแกเสียหลัก
เซเวอร์ โอบาเฮมิงเนสกะ
แล้วเหยียบเบรกมือก็แล้วมันเอาไม่อยู่จริงๆขณะนั้นเนี่ยลูกสาวนั่งมาด้วย
อีนี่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 
ลูกสาว จากกระเด็นก็เลยต้องคว้าตัวเอาไว้นะฮะและหลังจากนั้นเนี่ย
ว้าว
เลยไปชนคนเจ็บไปชน
เฮ้ย teleport มาอย่างนี้เลยเหรอ
เจ้าตัวเนี่ยก็ถูกคอนโซลหน้ารถกดขานะครับแล้วลูกสาวได้รับ
สุดยอดมากเลยเพื่อนนายนายรักเราจริงๆเหรอ
เจ้าของร้านยา
ซะที่ไหนเหี้ยเลือดสีส้มไรสัตว์
ได้ยินเสียงมาจากหน้าร้าน
นี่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 
พอออกมาดู
อย่ามาหาตู
รถมาชนแล้วคนเจ็บ
เฮ้ยอย่างเท่เอ็กได้ด้วย
ทางด้วยนะครับอ่ะ
เมื่อกี้ไปกดตรงไหนผมไม่รู้นะแต่มันเอ็กท่าได้ด้วย โอ้ดูมัน ดูมัน นี่ไงเพื่อน อย่าแตะต้องเพื่อนตู แกจะต้องตายไอ้ แตะต้องเพื่อนฉันก็มีแต่โทษคือ ตายเท่านั้นจัดการมาเลยสตาร์แพลตินัมหรือโจทาโร่นั่นแหละจัดการมาเลยเออต่อยแม่งรัวๆ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ต่อยเพื่อนกูสะใจเลยสัตว์นี่ นี่ไง เอาทุกคนโดนซาวารุโต้แต่กูไม่โดนอ้าอ้าเอ้ย
มีเรื่องราวของหนุ่มหน้าหนาวคนหนึ่งค่ะ เด็ก มีค่ะ เรียกวันงานสถานที่กาละเทศะ ช่วยตัวเองต่อหน้าเด็กนักเรียนอายุ ทำตัวเอง แล้วก็โอ้โหขวัญไปซ้อนเลย นะคะเด็กสองคน
นี่คือกลุ่มสตาร์แพลตินัมใช่ไหมเนี่ย
มีสติไม่กลัวนะคะส่วนอีกคนหนึ่งเสียขวัญตกใจแล้วร้องไห้หนักมากน้องมีผ้าขนตาน้องวิ่งไปนะคะไป
Let me bar
やれやれ、てめえのツケは金では払えねえぜ。
นี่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  นี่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  เออ กัน เตะกูสิไม่เตะไอ้เหี้ยฉลาดใช่ไหม นี่นี่เออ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 
นั่งรอรถจะกลับบ้านอยู่โรงพยาบาลแล้ว
นี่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 
เป็นไรเดอร์นะ
โอ้มันดีโอ เอาไอ้เชี่ยโง่ไอ้สัตว์ต่อยหลังกูเหรอโอ้ยโอ้ยโดนได้ไงวะ ดีนะกระโดดออกมาก่อนถ้าไม่กระโดดนะติดตายอยู่นั่นน่ะ
มองไปเห็นก็เลย
โอ้ยเจ็บ
นะคะตอนผู้ชายเนี่ย
โอ้ยโดนคู่เลยกำจะตายแล้วเพื่อน
เดินเข้ามาหาน้อง ทาง
อ่าอ่าจะตายแล้ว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  รอครูดาวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวฆ่าแน่นอน
มอเตอร์ไซค์กลับไป
ไม่ได้ฆ่าตอนไหนหรอกจะได้ฆ่าเป็นคนสุดท้ายไง
นะคะเด็กสองคน
เอออย่างโง่
น้องก็ขึ้นรถ กลับบ้านมามาหาคุณแม่นะคะแล้วก็เล่าเรื่องราวให้คุณแม่ฟัง คุณแม่
จะตายแล้วจะตายแล้วแกล้งเหมือนแบบจะตายแล้วจะตายแล้วไม่กล้าสู้อย่างเงี้ย
บอกว่า
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เดี๋ยวฆ่าคนสุดท้าย <laughs> จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เดินไป
อืม
แม่เนี่ย เสียใจมากเป็นห่วงลูกอย่างมากอะค่ะเป็นห่วงความปลอดภัยคุณแม่บอกยังโชค
ถ้ามีคนใช้ท่านะโอ้โหสุดยอดเลยอะ
มากๆเลยไม่ได้
Go do it
ไม่ได้กังวลอะไรเลย
ครับ
น้องเห็นเหตุการณ์เห็น
โอ้ยมันต่อยตูทำไมวะยังไม่ได้ทำมาหาย
ผู้ชายคนนึงเดินเข้ามาใกล้น้องก็วิ่งเข้าแบบ น้องบอกว่า
นี่ไงไม่โดนอ่ะ
ตอนที่ไรเดอร์คนนี้ขี่รถออกไปแล้วเนี่ยร้องไห้เสียขวัญเลยนะคะ แม่บอกว่าสงสารนะคะเป็นห่วง
อืมอืมอืม เพื่อนยังไม่ตายใช่ไหม
ก็ลูกสาวอะค่ะไปยืนรอรถอยู่ที่แถวรามอินทราคือรอรถจะกลับบ้านคือเพิ่งเลิกโรงเรียนนะ
นี่
คือน้อง
โอ้ยเจ็บ
คน แล้วก็แล้วมันจะมีไรเดอร์ค่ะขับมาจอดข้างหน้าแล้วก็ทำท่าทางแบบจะมาหาเรื่องกับเธออีกน้องสังเกตเห็นก็เลย ออกรถมาเพื่อออกมาแล้วอะค่ะ จากนั้นก็คือ ไรเดอร์
นี่ไงไม่ตาย
ก็คือเดินเข้าไป แยกไปจอดข้างทาง แล้วก็ไปทำให้เขาหน้าแตกอะค่ะ แล้วก็คือเดินเดิน เดิน
อย่าต่อยตัว
แม่บอกว่า ไม่ได้แจ้งความ
วัวควายไวตัวเกวัว
แต่แค่อยากจะ ตอนนี้คุณแม่พา ค่ะกับตำรวจที่โรงพัก แล้วนะคะเพราะว่าต้องดำเนินการก็
กระเด็น
ลูกสาวยังต้องเดินทางตามเส้นทางนี้อ่ะเกรงว่าไรเดอร์คนนี้จะกลับมา
ครับ
ทำร้ายหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นข่าวไปแล้วนะคะหรือว่าจะกลับมาก่อเรื่องราวแบบนี้ซ้ำมากก็คือผีคนอีก
ครับ
นี่
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์เรียกว่าเป็นกรณีคดีความที่เขาตัดพ้อกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะระหว่างชาไข่มุกกับห้างนะฮะ
อื มอืม
โลโก้
โลโก้คล้ายกันคือเจ้าหนึ่งเนี่ยเขาเรียกร้องตีเป็นเสือพ่นไฟ
หยุดเวลาไปก็ตายเพื่อน
กับอีกเจ้าหนึ่ง
อื
หมีพ่นไฟ
ม
เสือพ่นไฟเนี่ยเขาไปฟ้อง
ตอนแรกยังนึกว่าเป็นญาติกัน
คือโลโก้ร้านเนี่ยก็จะมีถ้าเสือพ่นไฟก็จะเป็นกุหลาบอ้าปากค้าง หมีก็จะเป็นช้างอ้าปากค้าง คือคล้ายกันแค่นี้ เหมือนกันเลยก็ถูกทางเจ้าของร้าน
สตาร์สวารุโต
เสือพ่นไฟฟ้อง
โอบาเฮบึนีนีนี
แต่ช่วงปีหกสามเนี่ยล่าสุดเมื่อวานนี้ศาลพิเคราะห์นะฮะสั่งให้หมีพ่นไฟเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายสิบล้านบาทเขาบอกว่าทนายบอกว่านี่คือคดีตัวอย่างสูงสุดเรื่องของลิขสิทธิ์กันเลยทีเดียวนะครับ
นี โอ้ยเจ็บ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับศาลทรัพย์สินทางปัญญาและก็การค้าระหว่างประเทศกลางเนี่ยก็มีการอ่านคำพิพากษาที่นางสาว
นี่ไง
เพื่อสิริทรัพย์และก็บริษัท
นี่ไงสัตว์นี่มาโจมตีกูบ้างนี่
รวยสบายสบายจำกัดซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ชาไข่มุกเสือพ่นไฟเนี่ยเขา
อ
ฟ้องร่วมกันืนะฮะไปฟ้อง่
นี แตกจนได้
ผู้ แฟรนไชส์ธุรกิจชาไข่มุกหมีพ่นไฟก็คือนายนิพนธ์สุริยะล้ำเลิศกับพวกอีกหนึ่งคนเป็นจำเลยนะฝั่งนี้
แตกเพราะกูเนี่ยแหละ
ฟ้องฐานความผิดละเมิดเครื่องหมายการค้าของหมีพ่นไฟเนี่ยแหละ
จีจีใช่จีจีเพื่อน
พร้อมขอให้ศาลเนี่ยสั่งจำเลยยุติการใช้เครื่องหมายการค้าที่มันคล้ายกันด้วย
เออนี่มาแอบข้างๆนี้ก็ได้ There you go
คดีนี้ครับฟ้องมาตั้งแต่ สามสิบพฤศจิกายนสามแล้ว
นี่นะครับ ให้ทุกคนเนี่ย ได้อีตัวนี้มาเนาะ
กล่าวหาว่าจำเลยทั้งสองเนี่ยใช้เครื่องหมายการค้าเหมือนหรือคล้ายกับเครื่องหมายการค้าของโจทก์
เดี๋ยวขอคลิปไว้ก่อนเลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะเอาไปใส่กับดีโอเนาะ
มีการขายแฟรนไชส์ด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้โจทก์นั้น
เอ่อ ให้ทุกคนเนี่ยได้ตัวนี้มาเนาะ
ได้รับความเสียหายได้คือถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเขาคิดคนก็คิดว่าเป็นของ
อืม โอ้
ศาลพิเคราะห์แบบนี้คุณผู้ชมครับศาลก็เห็นว่าจำเลยเนี่ยเขาใช้คำว่าหมีพ่นไฟชื่ออังกฤษก็คือ The Fire Bear เนี่ยเป็นชื่อทั้งร้านค้าเป็น
พอได้ตัวนี้มาเนี่ยให้ไปหาเอ่อ ก็ใส่ ใส่ Star Platinum The World ของเราไปเลยเนาะแต่ผมจะลองมาใส่
ชื่อทั้งผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมถึง
The World ดูเนาะ
ทีมงานขึ้นมาเลยเนี่ยที่ผมบอก
ได้ปะ
เหมือนไหมฮะอ้าปากเนี่ยเหมือนกันเลยอ่ะ
ได้ ยึดอิด
อ้าปากแล้วก็ส่งชาไข่มุกให้เนี่ยแหละมันคล้ายกันนะครับมันคล้ายกับธุรกิจของฝ่ายโจทก์นี่แหละฮะ
แดกมัน ได้เหรอวะ ได้ตัวเดิมครับ
ก็ทำให้บุคคลเนี่ยเชื่อได้ว่าอ้าว
คือมันมีเปอร์เซ็นต์ของมันที่จะไม่ได้นะครับมันก็เลยไม่ได้เนาะเออ
มีความเกี่ยวข้องเหมือนกัน
น่าเสียดาย
เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเสียหายนะฮะ
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
จึงถือว่าเป็นการกระทำที่ละเมิดฐานลวงขายศาลพิพากษาว่าอาญาให้จำเลย
ผมทำให้ดูแล้วเนาะ สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยสำหรับคลิปนี้
มีความผิด ฐานลวงขายให้ถ้อยคำอันเป็นเท็จแก่ฝ่ายโจทก์เป็นเงินหนึ่งล้านบาทครับและมีดอกเบี้ย
บ๊ายบายครับ โยนมีดใส่ด้วย